ชมครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนําทางครับผมชมครับวันนี้นะฮะ มานะพาเด็กน้อยมาเที่ยว <laughs> พอดีมาเจอนกครับผมตัวนี้นะนี่ฮะเขาจัดงานนะครับตัวนี้นะเป็นเป็นงานของอ่า เป็นงานรวบรวมเกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงนะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูกันครับ นี่ อันนี้มาคอใช่ไหมหรือว่าอะไร ไม่รู้สิจำไม่ไม่รู้นะครับนะแต่ตระกูลนกเนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะ <laughs> อ่ามาดู ดูครับดูครับท่านผู้ชมสวยมากนะ อ่าไปดูดิ เออไปดูไก่ไปดูไก่มีไก่ด้วยนะฮะชมครับไม่ได้มีแค่นี้นะ นี่นี่ดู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  <laughs> แต่ว่าเสียงดังมากนะตัวนี้เสียงดังมากครับชมครับดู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  โอ้เต็มเลย ตัวนี้เซ็นทรัลอุดรนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรกันแล้ว <laughs> อันนี้จุดเด่นเลยนะครับนะจุดเด่นสำคัญเลยนะครับตรงนี้นะนี่นี่นี่ นะ ตัวใหญ่นะ นี่ อ่ะไปดูไก่กันบ้างสิ เอาพาพาท่านผู้ชมไปดูไก่หน่อยมากับลูกสาวนะครับวันนี้นะ ไปดูไก่ฮะท่านผู้ชมครับมีไก่ด้วยนะครับนะ วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย อ่ะมาดูมาดูเอาไก่อะไรอ่ะ <laughs> ไก่อะไรไก่อะไรตอนนี้ไก่อะไรครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะมีชื่ออยู่นะครับชมครับเดี๋ยวมีชื่ออยู่นะ อ่ามาดูดู อ่าดู นี่ฮะ ชื่อของไก่นะฮะท่านผู้ชมครับดูนะครับนะนี่นะนี่มีทั้งหมดสามสายพันธุ์อยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ ตรงนี้โอ้โห อ่ะสวยนะสวยนะ มีเหมือนว่ามีนกด้วยใช่ไหม นี่ ดูดู <laughs> สวยสวย น่ารักไหม <laughs> น่ารักไหม เป็นหัวฟูๆยังไงไม่รู้นะครับชม <laughs> นี่ ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะนี่นะ นี่นะ นะ ไกซิกกี้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนี่นะ นี่ อ่ะไปต่อไปดูที่ไหนอีกอ่ะไปดูม้าด้วยไปดูม้า ดูนี่สิดูนี่สินี่นี่นี่ อันเนี้ยมาคอแน่นอนใช่ไหมเนี่ยมาคอนะ คนเยอะครับชมครับดู ตรงนี้นะเยอะมากเลย นี่อันเนี้ยเขาล่ามโซ่ไว้นะครับนะล่ามไว้นะครับ นี่นี่ ไปไปดู ฮะ หัวหายเหรอ นกหัวหาย <laughs> ไม่ใช่ มันกำลังอะไรอยู่เนี่ยมันกำลังแต่งขนอยู่นะนี่สวย อันนี้สวยมากเลยครับชมครับแล้วก็คุ้นคนด้วยนะดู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  นี่นี่นี่ นี่มาทางนี้ด้วยครับทางนี้ก็มีนะ อันนี้อะไรเดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะขอดูก่อน ห้ามจับนะครับผู้ชมครับนี่ วันนี้มีนี่ด้วยนะนี่นะฮะห้ามจับนะครับนะ ห้าม ใช้แฟลชด้วยเออเวลาถ่ายรูปมาห้ามใช้แฟลชนะครับนะตัวนี้มี อ๋อมีตัวผู้ตัวเมียนะครับนกแก้วนะ ซิลิตัสนะฮะตัวนี้นะนี่คริสตัส นี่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  มีตัวผู้ตัวเมียสีสีแดงกับสีเขียว อ่าดูม้าดูม้าอ่ะอ่าลูกลูกก็มาดูม้าอ่ะ อ่าตัวนี้เป็นม้าแคะใช่ไหม อ่ามาดูชื่อกันก่อน เดี๋ยวมาดูชื่อกันก่อนว่ามีม้าอะไร ว่าม้าแคะ ตัวนี้เป็นม้าแคะนะครับนะ นี่นี่นี่ อ่าฮะอ๋อมีกิ้งก่าด้วย <laughs> ดูครับผู้ชมมีสองตัวนะนี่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  เออตื่นตาตื่นใจอ่ะไปดูสิไปทางนั้นดิ มันควัดควัดอะไรเนี่ย มันควัดอะไรอยู่ ไปแล้ว นั่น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 ไปไล่ตัวนั้นอยู่ ม้าแคะ อ่ะดูม้าแล้ว อ่ะดูกิ้งก่ากันบ้าง ไปดูสิ ตัวนี้มีนี่ฮะตัวข้อห้ามนะผู้ชมนะครับนะเวลาเราถ่ายรูปห้ามใช้แฟลชนะครับนะตัวนี้ไม่ได้นะห้ามจับนี่นะห้ามจับและสัมผัสนะครับไม่ได้ อ่ามาดูกิ้งก่ากันบ้าง อีกัวน่า นี่ โอเคนิ่งสนิทนะตัวนี้นะอีกัวน่า <laughs> ดู ดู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  ไม่รู้ว่าเป็นอันตรายหรือเปล่านะชมนะครับนะแต่ว่านิ่งมากเลยนะตัวนี้ออกเหลืองๆนะครับนะ อ่าไปดูตัวต่อไป อะไร สเน็ก งูอะไรอ่ะ ไพทอนนะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นงูไพทอนครับท่านผู้ชมครับ อ่าแนะนำแนะนำท่านผู้ชมด้วย แนะนำท่านผู้ชมด้วยว่างูอะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> งูไททัม
อะไรนั่น
นี่ลูกสาวอยากมาดูนะครับผู้ชมครับดูดูดูนี่ ตัวนี้นะ
อ๋อนี่มันงูไททัน
อ่าไททันนั่นแหละเออนี่เห็นไหมมีทั้งหมดสามตัวนะครับนะที่เข้ามาโชว์นะฮะ นี่นี่นี่
งูไททัน
ไททันใช่ไหม ใช่ไหมโอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
นกฮูกนกฮูก
อ่ามีนกด้วย นี่ อันนี้นกอะไรเหยี่ยวนะครับชม เหยี่ยวอะไรเนี่ย ดูดูดู นะนี่คือชื่อของเขานะครับผู้ชมครับอ่าเสย
นกหัวหา
นี่พระเอกของเราในวันนี้ อ่ามาดูตัวนี้มาดู อันนี้คืออะไร นกฮูก โอ้ทำตาเสยแบบ <laughs> ทำตาแบบเสยเมยมากนะ ท่าน <laughs> ผู้ชมไม่สนใจอะไรเลย ดูนี่ดูดิ อันน่ะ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  สวยมากนี่ฮะเห็นไหมครับชมนิ่งๆนะ อ่ะมาดูอีกตัวสิ มาดูอีกตัวสินกอะไร พบจิ๋วเหรอ ไม่ใช่มั้ง
อ่าอยากจับ
นกฮูก white face นะครับตัวนี้นะ white face อ่ะมาดูตัวกันก่อน หลับแบบสบายใจเลยนะครับนะมีเขาด้วยมีเขาด้วย มีเขาด้วยดูดูดู ตื่นสิโอ้โหคนเยอะแยะมานอนหลับได้ยังไง <laughs> เออคนเยอะแยะมานอนหลับได้ยังไงเนี่ยเข้ามาดูนี่เห็นไหมฮะผู้ชมครับ อ่ะมาดูกระต่ายกันบ้างไป ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะผู้ชมนะ ตรงนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นจุดของเด็กๆเลยนะครับตัวนี้นะ อ่ามาดูกันบ้างอ่ะกระต่ายนะครับตัวนี้เป็นกระต่ายนะ นี่ดูชื่อเขาก่อน
อ่าตัวนี้มันเขียนขอบตาหรือเปล่า
อืม
ไม่อยาก
อ่ากระต่ายอันนี้เป็นอะไรอีกไปไปดู มาดูตรงนี้มีกุ้งด้วยนะครับผู้ชมครับ มีกุ้งด้วย ตอนนี้โอ้โห คนเยอะมาก นี่นี่เป็นกุ้งนะตัวนี้เป็นกุ้งสีฮะ
มีหอยด้วย
นี่นะ
หอย
มีเกมครับผมเกมตกกุ้งนะ <laughs> โอเคอ่ะตัวนี้เป็น
นี่เต่าเต่า
มีเต่าด้วยนะเต่าด้วย
นี่เต่าน่ารัก
อันนี้อะไร อันนี้หอยอะไรเนี่ย
หอยเชลล์
หอยปูเสฉวนหรือเปล่า
หอยเชลล์
หอยเชลล์ผีอะไร <laughs> ปูเสฉวน
หอยเชลล์
เด็กน้อยไม่รู้เรื่องอ่ะมีงูด้วยงูเล็กงูจิ๋วนะครับนะนี่ นี่นี่นี่งูจิ๋วงูจิ๋ว โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะนี่นะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นนกอะไร นี่นกคู่คู่คู่อยู่คู่เลย
เนาะนกที่เราเลี้ยงไง
อืม
นกแก้ว
อ่ะมาดูตรงนี้ตรงนี้เยอะเลยนกเยอะเลยนะครับผู้ชมครับตัวนี้มี เดี๋ยวเขา
นกแก้วที่เราเลี้ยง
เขาขายลูกนกด้วยนะตัวนี้นะมีลูกนกจำหน่ายด้วยนะฮะ
ขายเต็มเลย
นี่สวยมากเลยนี่นี่ ยิ่งกว่าตลาดจตุจักรอีกนะตรงนี้นะ นี่ฮะผู้ชมครับ ลูกป้อนนะน่าจะเป็นลูกป้อนประมาณนี้ครับ อ่าเล่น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  นั่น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  อ่าไปต่อมีอะไรอีกบ้างนะเดี๋ยวเราจะจบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ไปต่อฮะมีอะไรอีกบ้างนะเดี๋ยวขอดูหน่อย อ่ามีหมูอ่าไปดูหมูก่อนคราวนี้ โอ้โหตัวนี้เป็นไฮไลท์ของของงานเลยนะนี่นะ <laughs> นี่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 เป็นไฮไลท์ของงานเลย <laughs> โอ้สวยสวย นี่นะอ่าไปดูชื่อกันก่อนว่าเป็นอะไร นี่เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะครับ หมูจิ๋ว อ่าตัวนี้เป็นหมูจิ๋วนะครับผู้ชมครับ อ่ามันดูดกลืนอะไรน่ะมันทำอะไรน่ะ ฮะอยู่แบบอร่อยอร่อยเลยนะครับนะมีความสุขมาก นี่หมูจิ๋วหมูจิ๋ว ได้นะอ่านั่นนั่นนั่นเห็นไหมตรง ตัวนี้เขาจะมีนมให้ด้วยนะครับนะสำหรับท่านใดอยากให้อาหารนะครับตัวนี้นะมีนมด้วยไอตัวนี้ไม่สนใจใครเลยเนี่ย ดูดิ เอ
ลูกมันได้ไหมอ่ะ
อ อ่านี่ดู
ฮะ
ฮะ
ลูกมันได้ไหม
มันไม่ได้ ไม่ได้เลยจะรูปไม่ได้โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่น นั่นนั่นนั่น ให้อาหารผมหน่อยให้อาหารผมหน่อย โอเคไป อ่ะดูอีกมีอะไรอีกไหม ตรงนี้มีอะไรอีกบ้างครับผู้ชมครับโอ้โหเค คอกคอได้ใช่ไหม
ใช่ครับพอได้
นี่
อ้อ
เล็กลูกเล็กลูกเล็ก ตัวนี้ลูกเล็กนะครับนะ
ขนาดนู่นดูก่อน
คอกคอได้ นี่ อันนี้คืออะไร กิ้งก่า คามิเลียมนะครับ นี่ผู้ชม กิ้งก่าคามิเลียมอย่าไปจับตู้ไม่ได้มันกำลังจะลอกคราบเห็นไหมนี่นี่มันกำลังจะลอกคราบนะตัวนี้กำลังจะลอกคราบเป็นกิ้งก่าที่ สามารถดูได้ทุกทิศทางครับผู้ชมครับ นะ นะดวงตาเขาสามารถดูได้ทุกทิศทางเห็นไหมฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นะสามารถดูในลักษณะสารคดีได้นะนี่นี่นี่
เอ๊ะ อ่ะหนูกิ้งก่า
โอ้
กิ้งก่า
อ่ามาดูตัวนี้มาดูแพะหน่อย ตัวนี้เป็นอะไรนะ ตัวนี้เป็นแพะจิ๋วครับแพะสายพันธุ์จิ๋วนะครับผู้ชมฮะ อ่ามาดูกันก่อน
ลูกมันนะ ลูกมันได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เขาห้ามจับไง นี่มาดูนี่เขาห้าม นี่นะนี่นะ <laughs> เด็กน้อยอยากจับห้ามจับห้ามถ่ายรูปเปิดแฟลชด้วย
ที่คนถ่ายไม่เห็นแล้วเนี่ย
แล้วพ่อไม่ได้ถ่ายเปิดแฟลชไงนี่ โอเค เดี๋ยวมาตัวนี้เป็นหนูนะ นี่หนู หนูแคปปี้ <laughs> กับหนูแรปเตอร์นะ โอ้โหนี่นี่สวยสวยสวยดูดูดู นี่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 
ห้ามจับกันนะห้ามจับกันนะ
ตอนนี้ข้อห้ามนะห้ามจับนะครับนะ สวยสีสวยสีสวย
แล้วแล้วตัวนั้นเป็นไรนะตัวสีขาว
มีมีการให้อาหารด้วยนะฮะผู้ชมครับดู เออ เนี่ยตัวนี้สวยมากเลยเนี่ยตัวนี้สวยนะ
ก็สามอ่ะ ชอบตัวสีขาว
แล้วก็จะมีตัวนั้น หนูไม่มีขน <laughs> อ่ะโอเค อ่าโอเคเราเดี๋ยวมาปิดท้ายตัวนี้นะครับนะสปริงนะครับผู้ชมครับ นะสัตว์ตัวนี้นะครับนะนี่ มีขั้นตอนตรงตรงนี้ให้ดูนะครับนะตัวสปริงแต่ว่าตัวนี้เป็นสปริงที่มันมันเผือกนะครับผู้ชมครับ นี่ สปริงเผือกนะครับ นี่นี่นี่โอเคครับผู้ชมครับก็ คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้นะฮะท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฮะกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกดติดตามครับผมนะครับนะ ว่าเราจะไปทางไหนบ้างอะไรบ้างนะ ก็ผ่อนคลายกันบ้างครับผมนะ ก็เราจะ <laughs> ไปไปทางเกษตรทางต้นไม้ทางอะไรอย่างเดียวก็ไม่ได้เรามาผ่อนคลายกันบ้างนะครับนะคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ฮะนะครับนะก็ติดตามกันไว้กันแล้วกันว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปสวัสดีครับ